สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาสัตหีบนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะบ่าวต้นเป็นอะไรกันแน่นะคะ ตอนนี้มาหาหมอแต่เช้าเลยนะคะ ก็ ตอนนี้ ก็เอ็กซเรย์แล้วรอผลอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ
ครับ บางคนว่า
เกิดจาก ภายในนะคะ ยังไม่รู้นะคะ หายใจไม่ออกนะคะ
บางคนว่าติดไม่ติดนะครับผมสรุปว่าผมไม่ติดนะครับ
จะ
ไม่ติดนะ
ไม่ติดใช่ไหมคะ
ไม่ติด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 อะไร
อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะผลออกมาแล้วนะคะภายในบอก
<laughs> ไม่ได้เป็นอะไรครับมาเอ็กซเรย์บอบช้ำไม่ใช่ครับโดนกระแทกครับบริเวณนี้โดนกระแทก
ไม่ใช่หายใจไม่ออกจากโควิดนะ
หายใจก็ครับไม่ใช่หายใจไม่ออกจากโควิดนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ
โอเคนะคะ
ก็จะมีอาการ
อันนี้เราแก้ข่าวให้บ่าวต้นนะคะ
ครับมีอาการเจ็บๆก็เอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่า กระดูกตรงนี้ช้ำครับเป็นช้ำจากซี่โครงนะครับโดนกระแทกช้ำนะครับ
ไม่หัก
ก็เอ็กซเรย์ไม่หักไม่หักครับผมไม่หักก็อัปเดตอาการก็รอรับยาครับผมกลับบ้านได้ครับผม
รอรับยาก็กลับบ้านได้นะคะ
ครับครับผม
สรุปแล้วนะคะบ่าวต้นไม่ได้เป็นอะไรไม่ใช่โควิดนะคะที่หายใจไม่ออกนะคะ
ไม่เป็นอะไร ครับผม ไม่ใช่โควิดนะครับยังไง
เป็นเพราะว่าบอบช้ำภายในนะคะ
ครับ
โดนสตันมา
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงบ่าวต้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ